ามบวชคนมีหนี้ก็โดยในสมัยนั้นแลลูกหนี้คนหนึ่งหนีบวชในสำนักภิกขุพวกเจ้าทรัพย์พบแล้วกล่าวอย่างนี้ว่าภิกขุรูปนี้คือลูกหนี้ของพวกเราคนนั้นถ้ากระไรพวกเราจงจับมันเจ้าทรัพย์บางพวกพูดทัดทานอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้พูดเช่นนี้พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราชได้มีพระบรมราชานุญาตไว้ว่ากุลบุตรเหล่าใดบวชในสำนักพระสมณะเชื้อสายสักยบุตรกุลบุตรเหล่านั้นใครๆจะทำอะไรไม่ได้ธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าพระสมณะเชื้อสายสักยบุตรเหล่านี้มิใช่ผู้หลบหลีกภัยใครๆจะทำอะไรไม่ได้แต่ไฉนจึงให้คนมีหนี้บวชเล่าภิกขุทั้งหลายกราบทูลความเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายคนมีหนี้ภิกขุไม่พึงให้บวชรูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎ